สวัสดีครับ พบกับเราช่องน้องน้ำเพชรนกแก้วนะครับ นี่ก็ กลับมาจากกินหญ้าที่สวนนะครับ เราก็จะกลับบ้านมาพี่มาเร็วมาเร็ว เจอผู้บ่าวผู้บ่าวบุญชู เราก็กลับบ้านกันนะครับจะสั่นนะครับเดินนะครับ น้ำก็ไปแล้วนะครับ ไปเราต้องผ่านบ้านพี่ฟ้านะครับ เราจะผ่านบ้านพี่ฟ้าด้วย เจอกันแล้วเจอกันแล้ว เจอกันแล้ว เจอกันแล้ว โอ้ต่างคนต่างวิ่งใส่กันเลย โอ้ มาเจอกันแล้ว พ่อพี่ฟ้ากับแม่พี่ฟ้ามาอยู่นะครับ ไม่รู้เขาไปไหนกันหมด เราแอบมาหาพี่ฟ้านะ ว่าพ่อแม่ของพี่ฟ้าไม่อยู่ เราแอบมาหาเลย พี่ฟ้าถึงกับฉี่แตกเลยนะครับ ดูดู ไปจับแต่นมพี่เขา ดู วันนั้นเราก็เจอกันแล้ววันนี้เราก็มาเจอกันอีก เพื่อนซี เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่นะครับพี่ฟ้าก็อายุเยอะกว่าน้ำเพชรนะครับ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่ อ๋อทำไมวันนี้ไม่คุยกันล่ะวันนี้ อ้าวคุยแล้วคุยแล้ว นี่กำพร้าลูกทั้งสองคนมาอยู่ด้วยกันแล้ว พี่ฟ้าก็เสียลูกน้ำเพชรก็เสียลูก มาอยู่ด้วยกัน ดูไปจับนมเขาดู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  ไปจับนมเขาอีกดู น้ำเพชรตดครับ ตดไม่พอ ใส่จะขี้เลยนะ ขี้ให้แม่พี่ฟ้าเจ็บบ่ ขออนุญาต แม่พี่ฟ้าด้วยนะครับเขามาอยู่บ้านเรามาแอบถ่ายนะครับ เรากลับมาจากสวนพอดีเราก็เลย ยังไงนางก็ต้องแวะหาพี่ฟ้าอยู่แล้วเราก็เลย พานางมาหา เผื่อจะหายคิดถึงกัน เดี๋ยวจะหายคิดถึงกัน บอกพี่ฟ้ามาจากป่ามาชวนพี่ฟ้าไปไปกินหญ้าอยู่ป่าพี่ฟ้าไม่ไป พ่อพี่ฟ้าไม่ว่าง ก็เลยนำเพชรไปตัวเดียวเลยครับไปเชือกเดียวเลย นางมีสร้อยด้วยนะครับวันนี้ สร้อยไปผูกกินหญ้านะครับเราปล่อยไม่ได้ ถ้าเราปล่อยนี่งานเข้าเลยครับเพราะว่า คลิปที่ผ่านมาครับก็เห็นเล่นอยู่นะครับ ถ้านางไปตัวเดียวนางจะเล่นแรงมากเลย ถ้าเราปล่อยไม่รู้เราจะไปจับตรงไหนนะครับดีไม่ดีก็วิ่งชนบ้านชนข้าวของเขานะครับ เพราะนางไม่วิ่งเข้าป่าแน่นอนครับน้ำเพชรรับรองว่าไม่วิ่งเข้าป่าครับ นางเนี่ยจะวิ่งแต่ เข้าบ้านคน นี่โซ่นี้เรามาจาก ผูกกินหญ้าเมื่อกี้นะครับเราพาไปกินหญ้ามา ดูครับดู ผลงานของการเล่นเล่นเล่นไม้นะครับดู ดูดูดูตาบวมเลยเห็นไหม นี่นี่ นี่ตรงนี้บวมนี่เห็นไหมตรงนี้บวมนี่นี่ตรงนี้บวม เล่นเล่นเกินเล่นเล่นเกินสาเหตุ เล่นยังไงเล่นจนตาบวมดูครับ ตาบวมเลย น้ำเพชรเอ้ย เล่นจนตาบวม เนี่ยควานเขาไม่อยู่นะครับ แต่เราเข้าพี่ฟ้าได้นะครับเพราะว่าพี่ฟ้ารัก รักน้ำเพชรก็รักควานน้ำเพชรด้วยเหมือนน้ำเพชรแหละน้ำเพชรรักพี่ฟ้าก็รักพ่อดาวเหมือนกัน พ่อดาวก็เข้าได้ น้ำเพชรใจดี เพชรถอยเพชรถอยเพชรถอย เพชรถอยเลยต้นมะม่วงเขาเพชร เพชร ถอยมาเร็ว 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 อย่าไปกินต้นมะม่วงกับต้นมะขามเขา เดี๋ยวแม่พี่ฟ้าจะด่ามานี่เร็วมานี่เร็ว เพชร เพชร ดอกไม้เขา จะกลับบ้านบ่จะกลับบ้านไหมจะพากลับเลย ดูเวลาจะพากลับบ้านดูดูวิ่งไปหาพี่ฟ้าเลย ดูน้ำตาไหลเลยเล่นเล่นแรงแล้วก็เจ็บ พาไปกินหญ้าแล้วก็ไปเล่นพอเหนื่อยก็ค่อยกินนะครับ สำหรับน้องน้ำเพชรของเรา จะถ่ายไกลๆหน่อยก็ไม่ได้น้ำเพชรก็เดินมาหา ให้เห็นทั้งตัว ดูครับดู ตัวจะโตเท่ากันแล้ว แต่ยังไงน้ำเพชรก็ไม่โตเท่าพี่ฟ้านะครับ จะไม่อ้วนเท่าพี่ฟ้านะครับแต่ความสูงนี่พอๆกันนะครับความสูง แต่ จะไม่รูปร่างอ้วนท้วนใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ความสูงนี่เท่ากันแล้วความสูง ความสูงไม่ต่างกันเลย เพชรมาเร็วเพชรมาเร็ว ไปถูต้นไม้เขาเร็วๆ เพชร นี่พี่ฟ้า เดี๋ยวกลับบ้านเราละ เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ประมาณห้าโมงเกือบจะหกโมงแล้ว เพราะว่าพระอาทิตย์ก็จะลับฟ้าแล้วนะครับ น้ำเพชรบอกพี่ฟ้าเร็วงานวันเกิดน้ำเพชรน้ำเพชรมาชวนพี่ฟ้าไปด้วยเด้ ดูดูดูไปจับนมเขาดู ดูดูไปจับนมเขาดู ดู ดูดูดูไปจับนมเขา คือน้ำเพชรนมไม่ใหญ่เหมือนเขาไงน้ำเพชรเลยอิจฉาไปจับนมเขาดูดู คือ ชวนพี่ฟ้าเร็ว ชวนพี่ฟ้าเร็ววันเกิดตัวเองอะเร็ว วันเกิดเราใกล้กันด้วยเนาะเพชร เพชรจะเกิดวันที่ยี่สิบสองนะครับผมเกิดวันที่ยี่สิบสิงหาเดือนเดียวกันครับ วันอาทิตย์เหมือนกันครับแต่คนละรอบครับ คนละรอบสิบปีเลยนะครับ น้ำเพชรนี้ผมจะเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดนะครับ แม่ของนางก็ได้เสียลงนะครับ ตอนนางเสียตอนแม่นางเสียตอนนั้นก็รู้สึกว่า แม่ของนางจะตั้งท้องด้วยหรือเปล่าเนี่ยแหละเพราะว่าประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วนะครับเนาะ ก็เรารู้ว่าตอนนั้นเราคิดว่าตั้งตั้งท้องแล้วเราคิดว่าท้องแล้ว ประมาณเจ็ดแปดเดือนเนี่ยครับแล้วแม่นางก็เสีย ไม่งั้นน้องน้องน้ำเพชรก็จะมีน้อง ไม่รู้จะชื่ออะไรนะ แต่เราก็เสียดายครับเกิดมาอาภัพจริงๆครับน้ำเพชรของเรา แม่ก็เสียลูกก็เสียอีก เพชรมาหาพี่ฟ้าเร็ว พี่ฟ้า พี่ฟ้า ดูพอเรียกพี่ฟ้าแล้ว มาเลย นี่ น้ำเพชรก็เสียแม่นะครับส่วนผมก็เสียพ่อ มี มีแต่คนอภัพอภัพมาอยู่ด้วยกันเลยครับตอนนี้ ผมเสียพ่อเมื่อตอนผมอายุประมาณสัก สิบปีได้ครับตอนนั้น ประมาณสิบปีครับ ประมาณสิบปีได้ครับ สิบปีกว่าแหละตอนนั้นอายุผมประมาณสิบปีกว่านี่แหละครับประมาณสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละเพชรถอยมาเร็วถอยมาเร็ว ถอยมาเร็ว เพชร เพชรเจ้าของบ้านเข้ามาอยู่ฟ้า เอาพี่ฟ้า ดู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 พอมาหาพี่ฟ้าแล้ว มาเลยวิ่งมาเลยดู ดูดูดู เฮ้ยเวลางี้รู้รักพี่ด้วยเหรอ เวลาอยู่กับแม่นี่ไม่สนใจพี่เลย น้องเพชรนี่ ดูดู ดูมีมีแต่อันนี้พี่ฟ้าพี่ฟ้ารัก <laughs> เวลาจะกลับบ้านกันละ ค่ำละ เวลาจะกลับบ้านกันแล้ว ถ้าเราแก้พี่ฟ้าไปด้วยนี่สงสัยจะไปกับเราแน่ๆเลย แต่เราไม่แก้ดีกว่าเดี๋ยวควานเขาจะมาเขาจะว่าเราได้แค่นี้เราก็มาขโมยไทยแล้ว เราก็ขออนุญาตในคลิปนะครับเผื่อควานของพี่ฟ้าดูขออนุญาตถ่ายนะครับ พ่อดาวก็แม่รักแกใจดีครับถ่ายได้ไม่เป็นไร น่าจะนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยอดคนดูก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับเผื่อมี คนดู เข้ามาให้ดูเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ